ฮะอะไรนั่น
ท่อวนวนท่อเปรตไหมนี่ฮะ
รถไถบนท่อ ไม่ใช่เลยนี่
ใช่ครับ
ฮะความคิดใครนี่พี่ถามก่อน
เดี๋ยว
เฮ้ยเอ็ม ใช่เหรอ
ใช่
คิดได้ไง
ไม่ท่ออะไรนู่นนะฮะ
ไม่เอ็ม เอ็มน่าจะหาข้องอมาดีๆหน่อยนะตรงเนี้ยเสียงมันจะได้ออก ออกดีกว่านี้หาข้องอตามร้านไอ้วัสดุก่อสร้างมันจะมีข้องอเหล็ก มาถึงก็แค่ประกบกันสองตัวแล้วก็มาเชื่อมใส่ มันจะสวยกว่าเอาไปให้เขาดัดก็ได้ เหมือนถ้าอย่างนี้เสียงมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยรีดอ่ะ
น่าจะติดขัดขัด
เออมันจะขัดหน่อยเพราะว่ามันเหมือนเราตีโค้งงั้นแหละมันจะขัดขัดนิดนึง
มันมันจะดังไงพี่แปรดแปรดไหมแปรดอย่างงี้ไหม
อู้ อันนี้เครื่องเท่าไหร่นี่
เครื่องเก้าห้า
เก้าห้า
เก้าห้าเก้าห้าก็สี่สิบห้า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โนมึงจะทานกี่งง
เอาเงียบเลยเงียบเลยเงียบเลย มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บนึง
ไอ้ลองฟังเสียงหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เมื่อกี้ทำอะไร
นี่เปลี่ยนทอยไง
ไอ้นี้ไอ้นี่คือ สายพานทำไมมีสองเส้นอ่ะ
รอบช้ากับรอบเร็ว
รอบช้ากับเร็วครับ
ตัวไหนเร็ว
ตัวนี้เร็วครับ
อ๋อตัวนี้เร็วตัวนี้ช้า
ครับ
อืม
แถวนี้เขาทำสองระบบกันหมดเลยใช่ไหมนี่ สองระบบ
เบิ้ลตัดไหมคันนี้นี่
ยังไม่ได้แมปเลย
ไอ้นี้ไอ้นี้ออกงานยัง อันนี้เป็น ท่อมอไซค์หรือว่าเราพับเอาเอง
ขับเอง
พับ
ท่อ สูบน้ำพญานาคแล้วก็ตัดพับ
ท่อสูบน้ำพญานาค
เขาเรียกท่ออะไร
ก็ท่อพญานาคแหละ
อ๋อคือคือท่อพญานาคแล้วก็เอามาตัด
พับครับ
พับรีดเอา
ให้มันเป็นกรวย
ทับรีดทำทรงกรวยครับ
ความคิดช่างเอ็ม
ครับ
แล้วใครถามพี่เอ็ม
พอน้องจรวด
อ๋อ
โอ้ ดูยังโหดเลยอะเสียงมันจะออกมาแบบไหนตุกตุกไหม
ตุกๆครับ
ตุกตุกแปรดแปรด
อ่ะได้ลองลองสตาร์ทดูดิ รอบเดียวเด้อติดเลยรอบเดียวเอารอบเดียว
พุ่งมาหาผม
ทำไมมันเดินหอบอย่างนี้ล่ะ ไปแมปมาเหรอ
ซื้อหัวฉีดใหม่
หัวฉีดใหม่
ไอ้เบิ้ล เบิ้ลตัดไหมดิ ไอ้ไม่เหี่ยวเบิ้ลตัดครับ เบิ้ลตัดเบิ้ลตัด
โอ้ เสียยังโหดเลยแสบแก้วหัว โอ้เดินหอบด้วยนะ เดินหอบด้วยนะ
อ่าเอาไม่ล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ที่เดิน
สุดจัดนะ โอ้ เดินฮอว่า
อยากแปลกแตกต่างนะ
อันนี้ทำทำแค่อะไรนะ
ลูกสูบใหม่ปลอกปลอกลูกสูบใหม่ครับ
ลูกสูบใหม่ ปลอกลูกสูบใหม่
ครับแล้วก็หัวฉีด
ลูกเดิมไหม
ลูกร้อยสิบ
ลูกร้อยสิบแล้วจากเก้าห้าเป็นลูกร้อยสิบ
ครับ
โอ้เปลี่ยนลูกแล้วแล้วก็ปั๊มด้วย
ปั๊มไม่ได้เปลี่ยน
ปั๊มไม่ได้เปลี่ยน
เปลี่ยน
โอ้โห เออมอด ใครทำให้นี่ปั๊ม
ปั๊มไหนครับ
ไม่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 พูดพูดพูดผิดเครื่องเครื่อง
เครื่องเครื่อง
ทำเองครับ
ทำเอง อู้ สุดเกิน จริงเหรอ
ครับ
ไม่ใช่ช่างเอ็มทำให้เหรอ
ไม่ผมทำไม่เป็น ถอดถอดเป็นแต่ว่า
ใช่เหรอ
ประกอบไม่เป็น
อ๋อแล้วเราเอาไปคว้านอะไรอยู่ไหนอ่ะ
ไม่อันนี้เก้าห้าไม่ต้องควานครับเคาะแต่ปลอกเก่ามันออกใส่ได้แล้วครับ
มันใส่ได้เลย
อ๋อคือเคาะปลอกเก่าออกแล้วก็เอา
ครับแล้วก็
ร้อยสิบ
ปลอกร้อยสิบ
ร้อยสิบมาใส่แล้วก็ซื้อลูกสูบมาใส่แค่นั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
โอ้หมกเอานะเนี่ย ติดสติ๊กเกอร์เก้าห้าเอาได้
แล้ววาวอะไรไม่ไม่ได้ทำเลย
วาล์ว
เราโตด้วยตัวนี้
วาล์วร้อยสี่ครับ
บอก
อู้
ไหน อันนี้อันนี้เอาวาวร้อยสี่มาใส่เลยนะหรือทำวาวใหม่
ครับ ทำวาล์วใหม่ใส่วาล์วร้อยสี่ครับ
โอ้
เห็นแต่เดิมๆอย่างนี้นะครับเห็นแต่เก่าๆอย่างนี้นี่แรงนะเนี่ย หมกเม็ดแน่นอนเลยจริงบางคันเนี่ย ไปแบบสภาพแบบอู้ สุดๆอะ
ใช่ไหม
เคยวิ่งจับ จี พี เอส ดูยัง
ไม่เคยครับ
ทำไมไม่ลองจับดูอ่ะ
ไม่ลองจับดู ว่ามันได้เท่าไหร่ มีระบบ จี พี เอส ไหม
มีแต่ในโทรศัพท์แล้ว <laughs> โทรศัพท์
มีไหม เอ็มเอ็มมีไหม
ตัวนี้น่าจะไม่ได้โหลดไว้นะมันมันหนักเครื่องไม่ค่อยได้ใช้
เนาะ
โอ้ ดูเขาดัดแปลงทำพวกตัวติ เนี่ย
อันไหนอันไหนอันไหนรอบเร็วตัวไหน
นี่แหละ
อันนี้รอบเร็วอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
ครับ
นี่นี่นี่ นี่เร็วอยู่นี่
โอ้ นี่เร็ว
นี่เร็วใช่ไหม
ครับ
โอ้
ทางนี้เร็วอันนี้ช้า ไม่ช้ามึงเพี้ยว
นี่ช้าอยู่นี่
เออ
เอาสุดยังนี่
ยังครับ
โอ้นี่สุดอยู่นี่โอ้ อู้
อยากคิดมากเลย
เบรกอะ
เบรกตัวนั้นแหละครับเบรกสะพานครับ
ไหน อ๋ออันนี้ก็เบรกเหมือนกัน
ไหนอะ อ๋อนี่ไง
อ๋อกดกดขึ้นนะ
คลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ
มันก็ดีแล้วเบรกอยู่ตรงนี้เนาะไอ้คันนั้นเมื่อกี้กับชนเสาเขาหัก นี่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 รถช่างเอ็มนี่ โอ้
ที่ตั้งกว้างเลยไม่ขับไปขับไปข้างเสา
ก็ลืมบีบเนาะมัวแต่จับเหล็กนี่เนาะ เนี่ยอันนี้เนี่ยดูอะ นิ้วเดียวเอง
อืม
นี่กดนิ้วเดียวเอง
อันนั้นล่ะ
โอ้ทั้งตัว
นั่นต้องนั่งเ
ทั้งตัว
อันนั้นต้องเอาไปใส่อีแตนน่าจะไม่ได้อยู่
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะเออใช่คันนั้นใช้อีแตน
อืม
อันนี้ช่างเปานี่คืออะไร remap อ๋อนี่เขามา remap ให้ใช่ไหม
ไม่ครับ อันนี้สติ๊กเกอร์เขาให้มาครับ
remap อยู่ไหน
อยู่บ้านตาเอก
ที่แบบมอเตอร์ไซค์แต่เอามาติดรถไถ
อ๋อ
ดีเอ็มมารีแมทมอเตอร์ไซค์
อ๋อ remap มอไซค์ โอ้สมพอเลยมัน
พีเอ็ม
มันหอบ
มูเล่มันเป็นงี้เหรอ
ไหน
ไล่เบาครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ไล่กลึงกลึงออกไล่ไล่ออก
เหรอ
มันอัน
อันนี้
ไหน
เก่ามัน
กลึงเหรอ
เรื่องครับ
ใช่กลึงออก
ไหนยังไง
เนี่ย
ก็กลึงกลึงให้มันเล็กกว่าเดิมเพื่อให้รอบมันมาเร็วกว่าเดิม
เอ้า
แต่ก่อนแต่ก่อนมันนูนมาใช่ไหม
แต่ก่อนมัน
นี่ครับแต่ก่อนครับมีมีอยู่ครับ
ไหนไหนไหนขอดูแต่ก่อนหน่อย
อ่ะเดี๋ยวลองดูแต่ก่อน
ผมว่าอายุทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะ
แต่ว่ากลึงกลึงออกมาเยอะตัวนี้
บอก อ๋อถ้าถ้ายิ่งเล็กรอบยิ่งจัดบอก
รอบมาเร็วแต่ว่าเวลาใช้กำลังจะจะไม่ได้แต่ได้รอบ
อ๋อได้ได้ความเร็ว
ได้ได้รอบมาไว
ได้รอบ
กลึงออกนิดเดียวตัวนี้
อืม
นี่อันแต่ก่อนครับ
ไหนไหน มีแต่ก่อน
มันเป็นแบบไหน
นี่นี่นี่
อ๋อ ไอไอข้างในข้างนอก
อันนี้ข้าง
ข้างนอก
ข้างนอก
อืม
อันนี้ข้างใน
นี่ข้างในแต่แต่กึ่งข้างนอกออก
ตัวนี้
ครับ
อ๋อกลึงตรงนี้หลบมุมด้วยนี่เห็นไหม
แต่ตามจริงมันต้องใส่ไอ้ลูกร้อยสิบมันเท่าๆกับไอ้ตัวร้อยแปดสิบนั่นแหละ
อืม
เท่าๆกันเลย
อันนี้เราก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่
อันนี้ซื้อของเอาของเต็มมาใส่
อ๋อนี่ไงข้างในมันจะมีร่องโมเล่ข้างในอีกไม่ใช่
โอ้มันเป็นสูตรเนาะ
อืม ก็อย่างว่าแหละสูตรใครสูตรมันเนี่ยก็อย่างว่าแหละ
ดูอะไร
แต่ละช่างก็ไม่เหมือนกัน
อันนี้กึ่งลงกึ่งเลยบอก
คือเราคือนี่เราคือที่บ้านก็มี
ตกเรื่องอยู่บ้านนี่แหละครับ
อ๋อ
จะไปกึ่งอยู่ไหนไปกึ่งเซเว่นเคยกึ่งได้บ่
ขนาดเซเว่น อ๋ออันนี้เป็นมูเล่ใหญ่กว่าเดิมอีก
นี่ไงโรงกลึงนี่
อันนี้อันนี้
บอลใช่ไหม
หกนิ้ว
ตรงนี้
โรงกลึงนี่บ่
ไม่ใช่ครับ
ตัวนี้ไม่ใช่
อันนี้โรงกลึงใครนี่
ตัวนี้สปอนเซอร์
อ๋อนี่สปอนเซอร์เอ็มร้อย โอ้สุดจัดเลย นี่ก็ไว้ขนอะไร
เข้าไปเลยแล้วตัวนี้
ขนทั่วไปครับ
ทั่วไปไปงานบุญก็ไป
ครับ
เจอกันนะครับคลิปต่อไปนะครับก็
ไปเจอกันคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกัน
สวัสดีครับ
ไปเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
ฝนจะตกไหม